สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่ ผมแอดมินทีมวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเกม Grime สนุกยังไงนะครับ Grime เป็นเกมแอคชั่นผจญภัย สอง มิติที่มีระบบการต่อสู้ที่มันสนุกมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบความตื่นเต้นท้าทายแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดรัวๆเนี่ย จะต้องชอบเกมนี้แบบผมแน่ๆเลยครับ เพราะว่าผมเล่นมาแล้วมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเกม Sekiro ผสม Dark Souls เลยนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันมีวางขายแค่บนแพลตฟอร์ม พี ซี กับ Stadia เท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นผมยังไม่เห็นว่ามันมีขายที่ไหนนะ อาจจะต้องรอทางผู้พัฒนาเขาอัปเดตต่อไปนะครับ ว่าอาจจะมีขายบนแพลตฟอร์มอื่นก็เป็นได้นะครับ มาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ เราจะได้รับบทเป็นนักรบที่มีหลุมดำ black hole อยู่บนหัวเนี่ย ออกตะลุยไปในโลกต่างดาวที่บิดเบี้ยวนะครับ ตัวเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันจะถูกถ่ายทอดผ่าน เอ็น พี ซี ที่อยู่ระหว่างทางนะครับ ที่เราไปเจอเนี่ย บางครั้งมันก็จะเป็นเหมือนมีตัวอักษรบนผนังถ้ำหรือว่าพวกจดหมายที่อยู่ตามแมปต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยผมก็ยังประติดประต่อเนื้อเรื่องอะไรไม่ค่อยได้นะครับ มันเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะลึกลับ แล้วก็มีหลายประเด็นมากๆเลยอ่ะ คือเหมือนตัวเกมอ่ะต้องการให้เราเอาข้อมูลจาก เอ็น พี ซี หรือว่าจดหมายต่างๆเนี่ยเอามาประติดประต่อกันเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกม Dark Souls หรือว่า Hollow Knight นะครับ ถ้าใครเคยเล่นแนวนี้มาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมจำพวกนี้เนี่ยเราต้องเอามาตีความกันเอาเองนะครับ มันไม่บอกอะไรเราเลยครับ มาถึงก็ให้เราลุยเลยนะครับ ทีนี้ไปดู gameplay กันนะครับ Grime เนี่ยเป็นเกมแอคชั่น สอง ดี นะครับ มีฉากประกอบที่สวยงามและอัดแน่นไปด้วยความตึงเครียดนะครับ ในแต่ละพื้นที่ เนี่ยเราเดินเดินไปเนี่ยมันจะแล้วแต่สถานที่นะครับ บางทีมันก็จะเป็นพื้นที่แคบๆ มืดๆ อย่างเงี้ยครับ แต่บางที่ก็จะเป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยนะ และเกมนี้เนี่ยออกแบบบอสแล้วก็อาวุธในเกมได้สวยงามมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงดนตรีประกอบฉากในเกมเนี่ยมีครบทุกรสชาติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนเราเดินออกสำรวจหรือว่าตอนเราไปเจอศัตรูที่ร้ายกาจหรือว่าตอนเราไปเจอบอสนะครับ ให้ความตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจมากๆเลยนะครับ คือผมคิดว่าเขาทำออกมาได้เข้ากับสถานการณ์ตอนนั้นๆได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เล่นกันเพลินๆเลยแหละช็อตเนี่ย อ๋อผมลืมบอกไประบบในเกมนี้เนี่ยมันทำระบบการต่อสู้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ โดยการต่อสู้เนี่ยมันจะเน้นไปที่การอ่านจังหวะการโจมตีของคู่ต่อสู้ครับ แล้วก็รอสวนกลับนะ หรือว่าเราจะรอปัดป้องท่าโจมตีของศัตรูคล้ายๆกับ สุดยอดเกมแห่งปี Sekiro ครับ ถ้าใครชอบเล่นเกม Sekiro ผมว่าน่าจะชอบเกมนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าศัตรูในเกมเนี่ยมันจะมีหลายระดับครับ ตั้งแต่ monster กิกกี้ที่ตีเราเบาๆเนี่ยไปจนถึง monster ที่ตีเราทีเดียวตายนะครับ และยิ่งเวลาเราสู้กับบอสนะครับ ถ้าเราไม่อ่านท่าโจมตีให้ออกเนี่ย ผมเนี่ยตายวน loop อยู่หลายรอบเลยนะครับ กว่าจะจัดการบอสได้อะยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Grime เนี่ยมันยังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกมเมอร์อย่างเราเนี่ยสนุกไปกับเกมนะครับ มันจะเป็นระบบการอัพ skill เสริมนะครับ ที่ตัวเกมต้องการบังคับให้เรากำจัดศัตรูแล้วดูดพลังมาเป็น skill ติดตัวของเรานะครับ เป็น skill passive อะโดยมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องฆ่าศัตรูด้วยท่า parry หรือว่าปัดป้องศัตรูเท่านั้นนะครับ ถึงจะดูดพลังแฝงหรือ skill ติดตัวจากศัตรูมาได้นะครับ คือเอาง่ายๆอ่ะเกมมันจะออกแนวบังคับให้เราฝึก parry หรือปัดป้องท่าของศัตรูให้ชำนาญก่อนนะครับ ถึงจะดูดพลังของศัตรูมาใช้ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใครแบบว่าเป็นสายแบบเน้นฟันฟันจบสกอร์อย่างเดียวเราจะได้แค่ค่า Max อี เอ็กซ์ พี หรือ Soul เอามาไว้ใช้ up level อย่างเดียวครับ แต่เราจะไม่มี skill เสริมไว้ใช้สู้บอสหรือว่า monster โหดๆท้ายเกมได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละคือเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับ ที่ไม่น่าจะเหมือนกับเกม Souls-like อื่นๆนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นระบบที่แปลกใหม่อย่างหนึ่งเลยนะครับ เราต้องเล่นแบบระมัดระวังตัวตลอดเวลานะครับ เพราะว่าด่านในเกมในบางด่านเนี่ยมันมืดและแคบมากแบบที่ผมเคยบอกไปอ่ะ บางทีมันจะมีพวกกลไกกับดักบางอย่างนะครับ รอเล่นงานเราอยู่ตลอดเวลาเลย จนบางทีเนี่ยกว่าเราจะไปถึงบอสหรือว่าที่หมายได้เนี่ย เล่นเอาเราหัวร้อนจนอยากเลิกเล่นไปเลยก็มีนะครับ เพราะว่าจุด save point ในเกมนี้เนี่ยมันห่างห่างไกลกันมากๆเลยครับ เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เจอระบบ Warp Map หรือ Fast Travel เลยนะครับ มันเลยทำให้แบบเวลาเราตายเราต้องไปเกิดไกลๆ แล้วก็ต้องวิ่งมาหาจุดที่เราตายอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับตรงนี้ ก็คือเวลาเล่นอยากให้มีสติตลอดเวลานะครับ alert ตลอดเวลา มันมันตายค่อนข้างง่ายนะ เวลาเราตกเหวหรือว่าเรากระโดดจากที่สูงเนี่ยแล้วก็เสียเลือดนะครับ คล้ายๆพวก Dark Souls แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกมนี้มันยังเล่นง่ายอยู่นะครับ ก็คือ เวลาที่เราตายแล้วเนี่ย ค่า soul ผมขอเรียกไอตัวค่า Max อี เอ็กซ์ พี ว่าค่า soul นะครับ ค่า soul ที่เราเก็บมาได้เนี่ย มันจะไม่หายไปนะครับ เราสามารถเอา point ตรงนี้มา up level และ stat ของตัวละครได้ครับ เพื่อให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ โดย stat แต่ละอย่างเนี่ยก็จะถูกแบ่งแยกออกไปตามความถนัดของ เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าใครถนัดแบบไหนก็ให้อัพสายนั้นครับ มันมีหลายสายอยู่นะ แต่ว่าตรงที่เราตายเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นร่างวิญญาณของเราอยู่ รอการเก็บกู้อยู่ใน map นะครับ ซึ่งตรงไหนที่เราตายเนี่ยมันจะมีโชว์อยู่ในแผนที่เลยเห็นไหม เป็นเหมือนเป็นมือหลายๆอันน่ะอยู่ในแผนที่อ่ะ ตรงนั้นแหละคือตรงที่เราตายครับ แต่ถ้าเราไปดูเนี่ยมันจะเหมือนเป็นวิญญาณแบบไม่มีหัวอยู่อยู่ใน map นะครับ เวลาเราไปเก็บเราก็ต้องกดฟันนะครับ มันจะเก็บได้ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อ soul นะครับ เน้นตรงนี้เลย ถ้าเพื่อนๆที่กำลังกังวลอยู่ว่า เอ้ย เวลาตายไปเนี่ย soul มันจะหายไหมต้องมานั่งเก็บใหม่ไหมอะไรเงี้ย เกมนี้เขายังปราณีเราอยู่นะครับ ก็คือ soul ไม่หายไปนะครับ คือถ้าใครยิ่งเล่นวน loop หลายๆรอบเนี่ยยิ่งเก่งนะครับ เพราะว่าค่า point ในการอัพ stat ของของเพื่อนๆเนี่ยมันจะเยอะครับ ทำให้เราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเราวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในตัวเกมเนี่ยมันจะมีอาวุธต่างๆมากมายให้เราออกสำรวจค้นหาเลยนะครับ โดยอาวุธแต่ละอย่างนั้นน่ะมันมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็มี combo ท่าที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ระยะการโจมตีอย่างเนี้ยจะไม่เหมือนกัน ซึ่งการที่เราจะใช้อาวุธพวกนี้ได้ เราต้องอัพ stat หรือ status เนี่ยไปให้ถึงที่อาวุธมันต้องการก่อนนะครับ ถึงจะใช้มันได้ พอพูดถึงเรื่อง stat เนี่ยก็ต้องอยู่กับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆเลยนะครับ ใครชอบเล่นแบบไหนให้อัพเน้นไปทางนั้นนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาเพื่อนๆเล่นน่ะอย่าเพิ่งรีบอัพเลเวลนะครับ คือตอนแรกอ่ะทนใช้อาวุธที่มันไม่ไม่ใช้ stat ไปก่อนนะครับ แล้วก็พอเราเก็บอาวุธอันไหนที่เราดูแล้วมันน่าจะเหมาะกับเราเงี้ย แล้วเราค่อยไปอัพ stat ให้สอดคล้องกับอาวุธนะครับ มันจะทำให้เราไม่ไม่เสีย stat ฟรีนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเท่าที่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอที่รี stat นะครับ ถ้าเราอัพ stat ผิดแล้วเราไปเจออาวุธที่เราอยากใช้อย่างเงี้ย เราอาจจะยังใช้ไม่ได้ครับ เราต้องอัพเลเวลหรือว่าอัพ stat ขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มันจะมีพวกหินอัปเกรดต่างๆ หินตีบวก มันก็จะมีอยู่ใน map ตามพื้นที่ลับต่างๆนะครับ พื้นที่ลับใน map เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่โชว์ในแผนที่นะครับ บางครั้งเราต้องเดินสำรวจ map ให้ทั่วเลย มันจะอยู่ตามขอบ map อะเออ บางครั้งเราก็มองไม่เห็นนะ เราต้องเดินแบบสำรวจไปทั่ว ถ้าสายสำรวจเนี่ยหาเจอแน่ๆครับ แต่ว่าถ้าสายแบบ speedrun หรือว่าเน้นผ่านด่านอย่างเดียวเนี่ยอาจจะพลาดไปหลายหลายอย่างนะครับ บางทีมันมีพวกหินอัพเวล หินเพิ่มค่าประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็หินตีบวกอาวุธเราอะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดของดีๆนะครับ แนะนำว่าถ้าเล่นเกมนี้ก็เน้นสำรวจเยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องชุดเกราะในเกมเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยมีผลกับตัวละครสักเท่าไหร่นะครับ มันเป็นเหมือนชุดประดับมากกว่านะครับ เพราะว่าผมลองเปลี่ยนใส่นู่นใส่นี่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บวก status อะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าอนาคตนี่เขาน่าจะเพิ่มเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ที่เล่นเนี่ยก็คือเหมือนชุดแต่งตัวมากกว่านะครับ ก็สรุปเลยเกม Grime เนี่ย ก็สรุปเลยเกม Grime เนี่ยเป็นเกมแนว Souls-like รูปแบบที่แปลกใหม่นะครับ ซึ่ง เราเนี่ยก็ไม่ได้เจอเกมที่มีระบบแบบนี้บ่อยๆนะครับ คือระบบการต่อสู้เนี่ยมันสนุกอยู่แล้วครับ แต่ว่าพอมันมีระบบที่ว่าบังคับให้เราต้อง parry เพื่อที่จะดูดพลังของผู้ต่อสู้เข้ามาเนี่ย มันเป็นเหมือนความแปลกใหม่ครับ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งอะที่มันไม่ซ้ำกับเกมอื่นๆนะครับ รวมไปถึงบรรยากาศในเกมต่างๆเลย ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆเลย บางทีถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วเข้าถึงมันได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับ เล่นกันข้ามเวลากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ